วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไลฟ์ในเรื่องของเรื่องมงคลนะครับทิศทางดีร้าย เตรียมนะครับใครเอาปากกาดินสอเตรียมจดได้เลยนะหรือจะมีคำถามถาม เดือนมีนาคม นะครับเป็นเดือนเถาะนะ หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับใครเรียนดวงจีนกับอาจารย์ก็ได้รู้ว่ามีนาคมก็เป็นเดือนเถาะนะครับ เถาะเป็นธาตุไม้ลบนะ ราศีบนในเดือนเถาะเนี้ยนะครับ เป็นทองลบนะเพราะฉะนั้น ให้สังเกตนะตัวบนเป็นทองลบทั้งคู่เลยปีกับเดือนเห็นไหมพลังงานทองมาเต็มร้อย พลังงานทองลบมาตัวบนเนี่ยใครที่มีทองลบอยู่ในดวงเนี่ยทำงานหมด ขยับทันที เพราะว่าราศีบนมันทำงานดาวจรมันมาปุ๊บมันจะกระตุ้นทองที่อยู่ในดวงเราทั้งหมดเริ่มทำงานแล้ว เริ่มขยับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทองในดวงเราอยู่ในช่องไหนล่ะเช่นช่องปีเดือนวันยาม ช่องไหนมันจะขยับช่องนั้นนะครับช่องปีก็ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเริ่มขยับทีนี้การขยับของทองลบเนี่ย มันขยับแล้วมันส่งผลดีหรือเสียก็ดูค่าว่าทองตัวนี้เป็นธาตุให้คุณให้โทษถ้าทองเป็นธาตุให้โทษก็ ส่งผลเสียดังนั้นทองแต่ละคนก็ทำงานต่างกันแล้ว ก่อเกิดไทยเทพิฆาตนะครับ มันไม่เหมือนกันหรือคู่ธาตุเพราะฉะนั้นทองลบตัวนี้ มันมาปุ๊บในราศีบนทองลบในดวงของทุกคนก็ทำงาน เหมือนกับปีก็เหมือนกันอย่างที่อาจารย์อธิบายทองลบราศีบนในหลักปี คือปีนี้ทองลบมันมาถูกไหม เพราะฉะนั้นให้สังเกตดีๆว่าคนที่มีทองลบเนี่ยในปี 2564 เนี่ยมันก็ขยับเหมือนกันขยับทั้งปีเหมือนกัน นะอันนี้คือหลักปีแต่ทีนี้หลักเดือนเนี่ยเวลาทองลบมาให้สังเกต มันก็ขยับเหมือนกัน นะขยับ1เดือนกับขยับ1ปีแต่อย่าลืมว่า ในปีกับเดือนนี้นะครับมารวมกันก็เป็นทองที่มันราศีบนแบบเข้มแข็งแบบรุนแรงเลย นะเพราะฉะนั้นในเดือน มีนาคมนะครับพลังงานธาตุทองเนี่ย ค่อนข้างจะเข้มแข็งเพราะฉะนั้น ใครที่นะครับหาฤกษ์ทองแข็งแรงอาจารย์มองดูแล้วว่าไม่ยากแล้ว ในเดือนนี้มีหลายวันเลย ใครที่จะหาฤกษ์ทองแข็งแรงหรือธาตุทองให้คุณเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยมีโอกาส เล่นธาตุทองได้ นะ เพราะว่าทองมันมาตัวบน2ตัวแล้วและตัวล่างเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นคลังทองด้วย ฉลูถูกไหม ตัวเนี้ยฉลูฐานปีตัวเนี้ยก็ยังเป็นคลังทองด้วยนะครับและเวลานับแต้มก็ต้องนับดินกับทองด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ เดือนนี้ใครที่ชอบธาตุทอง ทองให้คุณ ถือว่า มีฤกษ์ดีหลายวันเลยนะครับหลายวันเลยนะครับ นะหลายวันเลยใครที่จะกระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆอันเนี้ยใช้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบธาตุทองในเดือนมีนาคมนี้ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าพลังงานทองมาค่อนข้างเยอะ ในแต่ละวันที่มันมาเนี่ยเอาช่องปีกับช่องเดือนเนี่ยมันมีทอง มาเข้มข้นเลยเห็นไหมมาเข้มข้นเลย ทำให้คนที่ไม่ชอบธาตุทองในเดือนนี้ก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่า ราศีบนมันเป็นทองค่อนข้างเยอะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกแล้วว่า ราศีบนเนี่ยเวลาเรา จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยให้ดูราศีบนมันจะทำงานก่อน นะส่วนตัวล่างมันจะค่อยๆมานะแต่ตัวบนมันมาทำงานเลย เพราะฉะนั้นใครที่นะครับ